โอ้ยเชี่ย สามสิบห้าเหมือนกับคูณแปดสิบห้าทุกคนแม่ง
กราบสวัสดีเพื่อนคนด้วยนะวันนี้คุณอยู่กับดอนอลักกี้ทรัมป์ทุกคน เป็นมันประธานาธิบดีครับอดีตนะทุกคน ก็ประธานาธิบดีปะทะสล็อตครับทุกคนวันนี้ผมทนเข้ามาห้าร้อยบาทครับทุกคนเล่นต่อคลิปที่แล้วเลยครับ ก่อนคลิปแล้วบวกมาเสสามพันนะทุกคนวันนี้ผม ตอนนี้เอามาห้าร้อยครับทุกคนมาเล่นทุนน้อยครับ ก็ทุนน้อยเราจะ bet สิบไม่ work ครับ bet ห้าพอครับทุกคน ห้าสิบหมุนครับทุกคนไป ไป เลยครับทุกคนก็ผมไม่ได้เกมใหม่มาทุกคน Y b o s s y Showdown นะครับ เกมใหม่ล่าสุดของค่าย พี จี นะครับใหม่เอี่ยมเลย ก็ไปลองเล่นได้นะทุกคนถ้าใครอยากลองเล่นผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็เกมใหม่มันแตกดีมากคนไปลองดูนะครับ แตกดีมาก แต่ว่าต้องซื้อนะครับปั่นเองนี่เหนื่อยนะทุกคน อย่าหาทำนะครับ เหนื่อยมากผมไปลองมาทุกคนต้องเชื่อนะครับ <laughs> บังคับเชื่อเฉย ไป อ๋ออีกแค่ว่าวเลย โอเคเราเปิดเทอร์โบนะครับ สวยไป คูณสิบยี่สิบห้าบาท คูณสิบห้าแล้วเพื่อน เอาไหลนอกเฉยเลย เอาไอ้เชี่ยไหลไม่หยุดครับทุกคนดูดิ <laughs> ไหลไม่หยุดไหลไม่หยุดอะไรครับเนี่ย โอเคครับทุกคนสองร้อยยี่สิบห้า ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ สิบสี่หมุนนะทุกคนสองร้อยยี่สิบ เดี๋ยวบอกมาร้อยห้าสิบครับ อย่างที่ผมบอกนะทุกคนเวลามาเล่นนะทุนเยอะยิ่งได้เปรียบครับรอบหมดจะเยอะขึ้นนะทุกคน โอกาสแก้ตัวจะเยอะขึ้นตามไปนะ สวยเพื่อน สวย ไหลไหลไหลตัวแพง อ่ะอีกครั้งสวยเฮ้ยวายวายวายโอเคมีวายมาต่อมีวายมาต่อครับทุกคนสวยงามสวยงามพระรามสิบ พระรามสิบมีเอาไว้อะ <laughs> สองร้อยเก้าสิบสองทุกคนดอกนี้สวย คนที่สิบแล้ว ไอ้เชี่ยตัวแพงๆมาหน่อยเดียวพอ ไอ้เชี่ยวันนี้มาไหลนอกเหรอวะห้าร้อยสามสิบหกทุกคนเอาเรื่องเอาเรื่อง โอเคระบบมาหกร้อยแล้วทุกคน โอเคโอเควายข้างบนเต็มเลย โอ้โหมันต้องแถวสองเพื่อนแถวสองใจ แม่งเฮ้ย ไอ้เชี่ยวันนี้กลายเป็นมาไหลนอกแทนทุกคน ฟรีเกมเข้ายากเฉยเลยวันนี้ ก็ผมเล่นช่วงคืนนะ สวยเพื่อน โอ้ยเชี่ยขาดตัวเดียว โอเคทุนหนึ่งพันบาทพันสองเนี่ยปรับเบ็ดสิบได้ครับทุกคนกำลัง กำลังดีครับ ปิดเกมไปดิเพื่อน โอ้โหไม่เข้า free game เลยทุกคน จะร้อยหมดแล้วทุกคนยังไม่เข้า free game ครับวันนี้ free game มามายากนะครับแข็งนะครับ blossom จะทำกับเราได้ลงคอหรือเพื่อน โอ้โหยังขาดตัวเดียว โอ้โหขาดตัวเดียวก็โอเคมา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  มาทีครับทุกคนกดมานะ ไหลหน่อย จ่ายหน่อยเพื่อน รีบมารีบไปนะทุกคนไม่แช่นะครับทรงวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับทุกคน ดูมันไม่ค่อยจ่ายครับ โอเคสวยดอกบัวสามสิบบาท โอเค ไหลหน่อยโอ้โหไม่ไหลว่ะ ไอ้เหี้ยบอกร้อยแปดสิบเองเหรอวะไอ้เหี้ยเกมโคตรเกลือเลยทุกคน เหี้ยไม่คุ้มกับการรอเลยนะครับ โอเคมาอีกแล้วคุณมาได้สองครับ โชคดีครับทุกคน เพราะว่าโชคดีมากเพราะว่าวันนี้ดูทรงมัน จ่ายยากไหลยากนะ เข้าเข้าก็ยากแต่ว่าได้เพิ่มอีกแปดหมุนทุกคนชิวๆชิวๆนะตอนนี้ ไอ้ที่แต่มันต่ำมาร้อยเดินวะ โอเคเราได้เพิ่มแปดหมุนแล้วทุกคน มาอีกปะ โอ้โหไอ้เหี้ยโอเคได้เพิ่มอีกสามไม่เป็นไร เอาไอ้เชี่ยมาอีกแล้วครับทุกคน <laughs> โอเคแล้วตอนนี้ได้เพิ่มแปดหมุนทุกคน <laughs> ไอ้เชี่ยมาไม่หยุด มาสามรอบติดทุกคนสั่งมาสามรอบติดเชี่ยโคตรโหด จ่ายนะเพื่อนตัวหมุนตัวหมุนโคตรเยอะเลยนะ ตัวหมุนโคตรเยอะโอเควายลงมานะครับ คูณสามสิบคูณสามห้าดอกนี้โอ้โห โอเค คูณสี่สิบแล้วเพื่อนคูณสี่สิบสามร้อยบาทไปครับทุกคนดอกนี้ สองร้อยสองบาททุกคน ตัวแพงหน่อยเดียวโหไอ้เหี้ยตัวแพง โหยชิวเลยทุกคนยี่สิบสามหมุนนะโคตรชิว ส่วนเพื่อไหลเลยไหลเลยไหลเลย โอ้โห ไอ้เชี่ยเราหมุนเยอะมึงว่าวเหรอ อย่าว่าวดิเฮ้ย ฮัลโหล จ่ายหน่อยโอเค ไอ้เชี่ยวายมันจะอยู่แถวสี่ทุกคนก็ไม่ได้ใช้เลย มันต้องอยู่แถวสองนะแถวสองแถวสามไม่ได้ใช้บ่อยนะ คูณห้าสิบแล้วเพื่อน คูณห้าสิบแล้วเพื่อนมีอะไรหน่อยดิ โอเค จ่ายไป โอ้โห โอ้ยเพื่อนใช้รอบหมุนได้เปลืองมากเลยครับทุกคน แค่ยี่สิบกว่าหมุนแม่งจ่ายเรามาพันสามเอง สถานการณ์แย่แล้วตอนนี้ สวยเพื่อนไหลไหลไหลคูณหกสิบแล้ว คูณหกสิบจ่ายหน่อยจ่ายหน่อยจ่ายหน่อยคูณหกสิบไอ้เชี่ยมาก เฮ้ยกูกำหมัดเลยทุกคนทุบโต๊ะไปหนึ่งทีอะ ไอ้เชี่ยสองร้อยเก้าสิบสี่คูณหกสิบแม่งรอจ่ายแล้วแม่งไม่มีตัวลงมาจ่ายนะ ไอ้เชี่ยแม่งยี่สิบกว่าหมุนจากพันหกทุกคน โอเค หกสิบห้าแล้ว เจ็ดสิบไหม วายสลายไปโอ้ยเชี่ยแม่ง สองร้อยสามสิบหกครับทุกคน ที่มันมาทีดอกละร้อยสองร้อยป่ะ ไปเลยเพื่อน สวย สวยสวยสวยคูณคูณเจ็ดห้า ดอกนี้เท่าไหร่คูณเก้าสองร้อยสองดอกนี้ต้องจ่ายโอเคคูณเจ็ดห้าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่จ่ายหน่อยโอเค ลงมาจ่ายลงมา เชี่ย แม่คูณเจ็ดห้าทุกคน ลงมาจ่ายให้หน่อยเดี๋ยวโหล ไอ้เจ้าโอเคได้สามหมุนนะทุกคน โอเคโอเคได้แปดหมุนทุกคน โอเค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 ได้แปดหมุนครับทุกคนไอ้เชี่ยมันว่ะ รอบนี้แม่งมันมากทุกคน คุณร้อยให้ดูหน่อยดิ คุณร้อยให้ดูหน่อยโอ้โห เกมแม่งกวนตีนแล้วนะทุกคนสองร้อยสามสิบทีไม่ไม่เคยจ่ายตัวสุดท้ายแล้วคน โอ้โห โอเคโอเคโอเคมีสิทธิ์ถึง มีสิทธิ์ถึงครับทุกคนมีสิทธิ์ถึง มีสิทธิ์ถึงคูณแปดคูณแปดห้าคูณแปดห้าโอเคครับได้จ่ายหรือเปล่าได้จ่ายคูณแปดห้าโอ้โหแค่จ่ายสองบาทแม่งกูจะหลุด ปัก โอ้ทุกคน เชียเกมแม่งขอร้องเลยขอร้อง ขอร้องจ่ายหน่อย โอ้ทุกคน โอ้ยเชี่ย สามสิบห้าหมุนกับคูณแปดสิบห้าทุกคนแม่งจ่ายกูมาสามพัน โอเคครับผมไปแล้วทุกคนไม่อยู่แล้วครับ ตอนนี้เราบวกมาสามพันหกนะทุกคนเอามาห้าเอามาห้าร้อยพอ เออใช่เรามาห้าร้อยเราบวกมาสามหกครับทุกคน ไปดีกว่านะครับดูตรงนั้นมันจ่ายยากนะครับถึงมันจะถึงมันจะฟรีเกมเยอะก็ตามนะแต่มันน่าจ่ายยากทุกคน สามสิบหมุนจ่ายเรามาสามพันนะทุกคน คูณแปดสิบไอ้แค่มันไม่ได้จ่ายสักครั้งเลยครับก่อนนี้ประมาณนี้นะทุกคนเจอใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ ก็กดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ